ตอนนี้พี่หน้องทำผลงานอะไรอยู่บ้างครับพี่หน้องคะพีีซีใช่ตอนนี้เราก็แน่นอนเรามีซีรีส์วายนะคะรีเซพแต่การเกิดแบบ่ค้งดาวแล้วก็ที่กำลังขายทำก็อยู่ค่ๆเลยนะคะน้องค่ายจากผลรันฤดูค่ะอ่าค่ะนถึงกระแสซีรีส์ซีเซ็นทีหนึ่งเพราะว่าเป็นเรื่องแรก จ,จริงแล้วเรื่องแรกที่ทำวายอ่ะเออป็นเรื่องปกตินะนใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สองแล้วก็เปลี่ยนเจนนะคะโตขึ้น่ะก็เป็นฟิล์แพนของกพรแล้วก็แบบนลก้แดงเยอะมาก่บบนี้ก็แสงเป็นไงบ้างคะทีะ<ฮ>ะ่เปิดมาก็ดีในทั้งในไทยแล้วก็ไป g l o b a l ด้วยแ่ะก็ไปต่างประเทศก็ไปติดอันดับหนึ่งที่โบลิเวียแล้วก็รู้สึกอีกหลายประเทศลยคะก็ไทยทั้งหมด190ประเทศค่ะ พี่หน่อยตั้งใจอยากทำกี่เรื่องดีคะปีนี้ซจรลี่วายซจรลี่วายทำปีละเรื่องตาตีนขาเป็นลูกวะเป็นอะไรอ่าไม่ไม่ครับจะจะเป็นฟิลสืบสวนสอบสวนมากกว่าใช่เป็นเป็นในตระกูลคนจีนอะไรเงี้ยครับตอนนี้คือใครทำอยู่ใช่ครับใช่ค่ะเพิ่งเปิดกล้องไปได้ภาคหนึ่งค่ะก็รอชมผลงานนะคะครับผมพี่หน่อยพี่หน่อยพอมาทำเจลลีวายค่ะมันมันอะไรที่เราต้อง หลักใหม่ไม้จากละครเดิมที่เราเคยทำคือจริงๆต้องบอกว่าซีรีส์วายมันเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะเราทำละครปกติเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นแนวแบบแมสอีกแบบหนึ่งแต่พอเป็นซีรีส์วายเราต้องเข้าใจผู้ชมแล้วก็แนวเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะมี จชอรี่ไวค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเรื่องที่เลือกมาทำก็สัมพัน์แล้วก็ตัวนักแสดงนะคะแล้วก็ที่ที่สัมพัญเราก็รักษาคุณภาพงานในเรื่องของโปรดักชันนะคะแล้วก็ความหลากหลายของเนื้อเรื่องกับตอนกระแสอปกตินั่นเลยก็คือมันดีมากแล้วก็ถ่ายบปันอันนี้ก็ดีงามมากค่ะตอนนี้เราโตขึ้นอีกเต็มเนื้อในวัดพูครับแต่วัดภู ก่อนที่จะมาเป็นอันนี้แปลว่าพี่น้องก็ต้องคัดว่าแบบอยากทําทเรื่องอะไรกันมามาก่อนใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่ค่ะก<ม>็ก็แต่ก็เด็กต้านี่ก็จะมีการฟิกบทบาทด้วยอันนี้ก็เออ่ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่าดูมากค่ะน้องต้ากับน้องมิญาในเรื่องผลล้านฤดูเ,เป็นเคมีใหม่ๆอะค่ะอยากให้ติดตามครับครับที่จริงพี่น้องสี่ออย่างกับการที่ซีรีส์วายเองได้รับกระแสตอ,ตอบรับที่แล้วก็ได้ขึ้นช่องฟรีทีวีเยอะมากเลยเหมือนกัน ได้กระแสตอบรับที่ดีฟรีทีวีก็เอามาฉายทุกคนตอนนี้ก็เหมือนมันแมทขึ้นอะค่ะคพรา็จริงๆแล้วเซนรี่วทยได้รับความนิยมในวงกว้างแล้วก็ได้รับการยอมรับแล้วก็มีมีรูปแบบใหม่ๆเรียกว่ามีครบทุกแนวนะคะต่อดเซอรี่เว๊ะจะเป็นแนวรักแต่จะมีทั้งแนวย้อนยุคมีทั้งแนวย่อนรีเซ็ตเองก็เป็นการย้อนเวลาค่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันเป็น หลายแนวออกว้างขึ้นจริงๆนะแล้วก็ได้โครบทุแกแนวแล้วโปรดักชั่นก็คือยอมกันไม่ได้เลยเหมือนกันารแล้วโปรดักชันงานนี้ก็รู้สึกใจพี่ใครยอมค่ะแต่ของเราก็ต้องบอกว่าเรารักษาคุณภาพแล้วก็ไม่ว่าจะการถ่ายทำภาพหรือว่าเพลงด้วยค่ะขอเข้าเรื่องเลยนะคะเหตนตอนนี้ก็รีเซ็ตออนแอร์แต่ว่าก็มีประเด็นให้ <c oughs> มีประเด็นให้พิ้นเออมันมีผลกระทบไหมคะ,ะน้องแซว ขาดแค่แสนขาดแค่แสนขาดแค่แสนละเอ่อค่ะก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆซีรีส์เราถ่ายทำไปตั้งแต่ปีที่แล้วอ่าแล้วก็เพิ่งมาเสร็จต้นปีแล้วส่วนเรื่องตัวงานเนี่ยเราได้วางงานมาค่อนข้างนานนะคะก็เดี๋ยวก็ <im it> มันม,มีผลก <sk ills> ระทบไหมคะกับ <sk ills> ข่าวข,ของน้องควนี้จริงๆแล้วออได้ได้เห็นข่าวแล้วน,นะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวละครนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มเห็นในล,ละครเลยนะคะในซีรีส์แต่ว่าก็มีไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะมากนะก็เป็น เป็นเป็นเอ่อเป็นจุดหนึ่งของเรื่องก็ก็เพราะบทน้องในเรื่องไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมากค่ะยังไม่ไม่ได้ผู้ชมยังไม่ได้เห็นเลยครับนี่ขอโทษนะคะมันมีโอกาสที่จะแบบตัดออตัดออไว้ใช้เพื่อแบบป้องกันปัญหาที่จะตามมาดราม่าอะไรแบบนี้พี่น้องอ่าจริงๆตอนนี้ในเรื่องของการโปรโมทตอนนี้เราก็เข้าใจสถานการณ์นะคะก็จะไม่ไม่ได้เห็นภาพนะคะแต่ในละครก็มีไม่ไม่ได้เยอะจริงๆการแยกแยะของของคนดูเองกับกับซีรีส์กับผลงานเองอะค่ะพี่น้องเองมีความคิดยังไงบ้าง ค่ะจริงๆแล้วความความสำคัญมันมีหมดน,น,นะคะของนักแสดงเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องหน้าแล้วก็เรื่องเ,ออเรื่องหลังของ ไดๆเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นการเป็นมเูเซ็ฟินก็คือต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมอยู่แล้วแต่ถ้ามันเกิดสิ่งใดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมาประเมินว่ามันจะเป็นยังไงส่วนว่าในเรื่องนี้เนี่ยสปีชีสเองเนี่ยก็ไม่ไม่ถือว่ามีน้องมีเยอะมากค่ะยังได้พูดคุยกับน,น้องหรือยังคะตั้งแต่ยังไม่มีโอกาสาาได้คุยเลยคะ่ะเพราะว่าเห็นตะข่าวคือตามข่าวกับเ,เรื่องนี้เหมอทุกคนเลยค่ะแต่เลยไหมคะว่าอ่ะเป็นคนของเรื่องเราเองเออตาเก็ เห็นน well. <part eter processing noise> oh. ัดแว๊กอ้าวตายก็เขาก็รู้จักกันน้องแต่ว่าตอนนี้ก็คือก็ติดตามข่าวมาทุกคนค่ะก็เดี๋ยวรอฟังข่าวไปเรื่อยๆค่ะในขณะผู้จัดเราแอบแอบเรียนไหมคะพี่นงค่ะเพราะว่ากระแสข่าวทีนแรงมาถูกใช่ค่ะก็เป็นกระแสของสังคมที่เราเข้าใจได้ค่ะว่ามันเกิดเรื่องตรงนี้ขึ้นก็เออ เป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราก็ต้องพิจารณาในต่อไปแต่ด้วยความที่เพราะว่าสี่์นี้่รงนี้มันถ่ายทำเสร็จไปนานแล้วแต่ว่ามกระบวนการตัดต่อก็เสร็จแล้วเริ่มตีนตัดต่อเสร็จแล้วใช่มันตัดต่อเสร็จแล้วแล้วเนื่องจากงานเรื่องเี้ยเป็นงานตัดต่อแต่เราต้องคงจะพิจารณาอีกทีนะคะแต่ว่าเนื่องจากไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แสดงว่าอาจจะยังมีน้องอยู่ในสิในเรื่อง เราะทุกความที่มันไม่เยอะมันอาจจะใช่มันไม่ได้เยอะแต่แต่ถ้าเออมันมันก็เป็นส่วนที่มันจะทําให้เรื่องมันดําเนินและเข้าใจเรื่องด้วยค่ะอ๋อก็มีบทบาทมีเป็นตัวเดินเรื่องในในตอนนั้นอยู่ตัดออกไม่ได้ก็คือตอนนี้งานมันมันสมบออกไปแล้วด้วยค่ะแต่จริงๆก็คือไม่ได้เยอะขึ้นซึ่งเราก็ลองพิจารณาดูครับว่ามันมันมันเอามันอาจจะนาตอนนี้มันยังไม่ได้มีภาพนี้ออกมาด้วยแต่ว่าในฐานนะ ู <łość> ้ว <Harriet. S 1> ่ไไมดแบบีอ๋อการโปรโมทแน่นอนค่ะตอนนี้จะไม่ได้เห็นภาพกันจริงจะอาจจะมีการในอนตอาจจะมีการเรียกมาตักเตือนว่าคุยโดงตัวไหมคะพี่้องค่ะคือเนื่องจากว่าละครถ่ายเสร็จไปแล้วก็เลยคิดว่าตรงนี้มันยังไม่มีโอกาสได้เจอแล้วก็ น่าจะเป็นสิ่งที่เอ่อีน้องอาจจะไม่ไม่ยังไม่มีโอกาสได้เจออะไรเลยเพราะน้องไม่ได้อยู่ในภายใต้สังกัดอ่าไม่ใช่ในภายในสังกัดด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะล้วจากีวลาเรื่องนักแสดงมันมีผลกับการตัดสินใจของพี่น้องไหยคะพราเราจะต้องดูยังไงดีอ่ะ่อป้องกันอะไรแบบนี้เราไม่สามารถทําได้มากไปจริงเราการทำงานเราจะดูเรื่องคาแรคเตอร์และความเหมาะสมของเรืองว่าคนนี้เหมาะกับเรื่องหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่า ส่วนใหญ่จะเป็นนักแสดงหน้าใหม่แล้วเองก็เพิ่งรู้จักกันนะคะแล้วก็รู้สึกว่า มันกค่อนข้างยากเหมือนกันนะที่เราจะได้ทราบในเรื่องส่วนตัวจริงๆแล้วพี่หนอกก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับเรื่องส่วนตัวใครเลยก็เลยไม่ไม่ค่อยทราบถืว่าเป็นชันเลนนาะพี่หนอกิงๆพี่ว่าพี่หนอกรู้ความทุกท่านเลยตอนตอนตอนรู้สะพายเตอนรู้ก็ตอนแรกก็เป็นเงาเงาก่อนนะเงาเงาพี่หนอกเอง ใส่ใจอยู่คละใส่ใจอยู่เลยนะทำละครหน่อยเอฮ้ยซนนี่หน่อยเขาอาจจะมันมีถ้าเผื่อเกามีคำถามกับเรื่องนี้กับตัวน้องเองอะไรเงี้ยที่เาอยากสื่อสารอะไรกับคนดูบ้าอ่าจริงๆแล้วก็อยากให้ดูเรื่องราวและความสนุกของในเรื่องนะคะแล้วก็เอ่อในส่วนหนึ่งเนี่ยน้องเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีไม่ได้เยอะก็อยากให้เดี๋ยวลองติดตามชมค่ะก็ยังไงก็ติดตามชมซีรีส์ด้วยนะคะในตอนน้เขาไปไหนยังไงคะ ันนะคะสี่ทุ 3, ่มครึ okay, so, <Okay. S 2> ่งค่ะช่องสามและไอชีอีนะคะโอเคค่ะโอเคค่ะ